บัดนี้มันก็รอตาอยู่ที่รถพอราจากพัทยามา มันก็เลยมีรถตู้จากคุณมา เออเออมันกำลังจะหอดนางร้อน มันอยู่ในแข้งในขาอยู่น้ำในยังกระทางให้มันมามาหอดเดียวที่พามันไปกระเอือง มันมาเป็นลูกเป็นหลานบ้านเฮากะเบิ่งมันแยงมันเนี่ยเด้อ ว่ามาเด้อขวัญเด้อ เด็กติดโตติดติดไปติดตะบางพันอะไร บาดนี้มันหอดปราสาทมาแล้วเด็กเอาทุดินมันก็เลยวิ่ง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  ไปนอนอยู่สถานีรถไฟก็เลยไปพ่อพ่อตาใหญ่ไปพ่อมันก็เลยเอาขันมันมา ก็จึงได้เรียกว่ามาเยอะขวัญเอ้ย เอาขวัญมันมาอยู่บ้านอยู่เมืองของเราอยู่วัดนี้เราอย่าให้ทุกข์ให้เศร้าผู้เฒ่าให้มีความเจริญ ผู้ที่ยศหันมาผู้ที่ผู้แขนขอให้ได้เป็นแฟนเป็นหมื่นขอให้ได้คือเป็นแสน ว่าบาดนี้มันก็คงที่พ่อแล้วเนาะ ว่ามาเยอะขวัญเอ้ย สาปะตกสาปะโตมันบ่ต้องไปเห็นเปลือง เอ้ยก็ให้มันหายไปซะ เออเออวันนี้ก็ที่เศร้าซะหน่อยเอาเอาที่ถูกไป ยกสิ่งกันไปซึ่งไม่ปราศจากเอ่อเหลือบ่สิ่งใดขอสิ่งนั้นจงประสบแก่ท่านทุกคนเถิด
เมืองจันทน์ นะครับเนาะ เพิ่นก็ซึ่งตอนรับนาคนะครับซึ่งสิมาบวชใน จำพรรษาอยู่วัดบ้านเฮาเนาะครับ
สวัสดี
ครับ
วันนี้รู้สึกยังไงครับที่ที่มาบวชวันนี้คือคือเดิมทีเราเป็นเป็นคนที่ไหนยังไงนะครับ
อ่าจากจันทบุรีครับ
อ๋อจันทบุรี
ครับ
เกิดและโตที่นั่นเลยใช่ไหมครับ
เกิดใช่ครับ เกิดที่โตอยู่ที่จังหวัดจันทร์เลยครับ
อ๋อโตที่จังหวัดจันทร์
ครับ
แล้ว คิดยังไงมาบวชเนาะเพราะว่าการบวชเนี่ยมันมันมีหลายอย่างอย่างหนึ่งแหละบวชบวชก่อนเบียดใช่ไหม
ใช่ครับ
ไอ้บวชก่อนเบียดบวชเพื่อ เพื่อ
อ่าบวช
สืบทอดพระพุทธศาสนาบวชเจ็ดวันสิบห้าวันอย่างเงี้ยแล้วก็บวชเพื่อทดแทนคุณพ่อแม่ แล้วมาบวช นาคมาบวชด้วยจุดประสงค์อะไรนะ
ก็ศึกษาธรรมะด้วยครับแล้วก็ทดแทนพ่อแม่
อ๋ออยากอยากศึกษาธรรมะใช่ไหมครับ
ครับ
นาคชื่ออะไรนะครับแนะนำตัวหน่อย
อ่า สวัสดีครับชื่อนาคเจน สมพรชื่นยาปอก
ครับ
ครับ
ชื่นหญ้าปลอกนะครับมาจากจันทบุรีนามสกุลนี้แถวจันทร์ใช่ไหมครับ
จันทบุรี ใช่ครับจันทร์กับโคราชครับ
อืม อ๋อจันทร์กับโคราช
ครับ
พื้นเพพ่อเป็นคนโคราช
ใช่ครับ
แต่วันนี้ ทราบว่าพ่อกับแม่ไม่ได้เดินทางมาด้วย
ไม่ได้เดินทางมาด้วยก็มีแต่ยายมา
มายาย
ใช่ครับ
จากจากจังหวัดจันทร์นี่คือมาคนเดียว
ใช่ครับ
ครับแล้วตอนแรกติดต่อมายังไงนะครับถึง
ก็พอดีมีหลวงน้าได้เป็นเจ้าวาดอยู่วัดนนจานก็เลยได้ขึ้นมาบวชอยู่กับแกครับ
ได้มาบวช อ๋อ อ๋อ หลวงน้าชวนหรือ
ก็ขึ้นมาบวชเองครับ
อ๋อขึ้นมาเอง
ใช่ครับ
มามาคุยกับหลวงน้า
ใช่ครับ
หลวงน้าก็เลยคุยกับ ชาวบ้านโนนจานเราเนาะ
อ่าทางชาวบ้านนนจาน
ก็ทุกคนร่วมเป็นเจ้าภาพ
ครับ
โดยเฉพาะหลักๆก็พี่สมพงษ์เนาะ
ใช่ครับก็คุณทวด
อ๋อ
ปู่ปู่ทวดปู่สมพงษ์
อ๋อ
ทวด
ปู่สมพงษ์นี้เป็นปู่ทวด
ใช่ครับ
อ๋อ ก็เลย ได้ได้ปู่ทวดอยู่ที่นี่
ครับ
ครับอายุเท่าไหร่แล้วครับนะ
อ่าสามสิบเอ็ดปีครับ
สามสิบเอ็ดปีอืม ยังไม่มีครอบครัว
ก็มีแล้วครับก็เลิกลามา
เลิกอ๋อเลิกแล้วก็ตั้งใจมาบวชสักสักกี่พรรษาดี
ก็อย่าง อย่างน้อยก็ดูก่อนครับสักหนึ่งพรรษาก่อน
อ๋อหนึ่งพรรษาก่อน
ถ้าอยู่ได้ในอยู่ได้ก็อยู่ต่ออีกครับ
อืมศึกษาธรรมะที่นี่มันก็ถ้าจะต้องการศึกษาธรรมะวัดวัดบ้านโนนจานเนี่ยก็เป็นถือว่าเรียกว่าวัดป่าก็ได้นะครับ
ครับ
เพราะว่าเงียบสงบ
เงียบสงบ
ครับแล้วรู้สึกยังไงกับ ที่ชาวบ้านโนนจานเป็นเจ้าภาพให้นะครับ
ก็ดีใจมากเลยครับแล้วรู้สึกขอขอบคุณทางญาติ ก็ไม่ถูกครับแต่ก็ดีใจมากครับ
ครับเพราะว่าเมื่อวานนี้ก็แห่เนาะคือคือจริงๆการแห่มันก็เอ่อเป็นเป็นเรื่องของความสนุกของชาวบ้านที่ร่วมร่วมดีใจด้วยเนาะครับ
ครับ ครับ
ก็ก็เลยมีการแห่เพราะว่า แห่รอบหมู่บ้านไปหนึ่งรอบ
ครับ
นะครับ วันนี้ก็เป็นพิธีพราหมณ์เนาะผูกแขนซึ่งจริงๆแล้วของการผูกแขนพราหมณ์เนี่ยก็ไม่ใช่ศาสนาพุทธเนาะแต่การเป็นการที่ให้กำลังใจให้ขวัญกำลังใจกัน
ครับ ครับ
เป็นเป็นประเพณีเป็นกุศโลบายเนาะ
ครับ
เหมือนเหมือนเรา ไปทำงานต่างประเทศต่างจังหวัดเวลากลับบ้านเนี่ย พ่อแม่พี่น้องก็จะผูกแขนให้แบบนี้ก็มีวิธีพราหมณ์แบบนี้เพื่อให้ขวัญกำลังใจ
ครับ ครับ
ฉะนั้นบางคนบอกว่าเอ๊ะศาสนาพุทธทำไมมีผูกแขนแบบนี้จริงๆมันไม่ใช่ศาสนา
ครับ
นะครับ ก็ จริงก็ดีใจนะครับเพราะว่า
ครับดีใจรู้สึกรู้สึกดีใจมากเลยครับปลื้ม
ครับ
ประทับใจ
ครับ
ครับ
เพราะว่าชาวบ้านเอง ก็ก็ดีใจมากเลยเพราะว่านานๆทีจะมีคนมาบวช
ครับ
บวชบวชในพรรษาหายากมากเลยบวชเพื่อที่จะอยู่ ให้ครบพรรษา
ครับ
นะครับช่วงเข้าพรรษานี่หายาก แต่ว่านาคมาบวชเนี่ยชาวบ้านเองก็ดีใจนะครับรู้สึกปลาบปลื้มดีใจนะครับ
ครับ
มีอะไรฝากบอก ชาวบ้านอีกไหมครับฝากบอกญาติพี่น้อง จะบอกอะไรไหมครับ
อืมไม่มีแล้วครับ
ไม่มีบอกเลยเหรอ
ครับ
ไม่มีเนาะ <laughs> ครับ
ครับไม่มีแล้วครับขอจบเพียงเท่านี้ครับ
โอเคขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ
ครับ
นาคเจนบอกว่าผมพูดไม่เก่ง อยากจะพูดมากกว่านี้อยากจะขอบคุณพี่น้องชาวบ้านโนนจานนะครับที่เป็นเจ้าภาพให้เจ้าภาพงานบวชเพราะนาคเจนเองก็เดินทางมาแต่ตัวแล้วก็มีย่ามาด้วยมากันแค่สองคนนะครับ ซึ่งนาคก็เดินทางมาจากจังหวัดจันทบุรีนะครับด้วยความที่แบบว่า เอ่อชาวบ้านนะครับเป็นเจ้าภาพร่วมกันโดยเฉพาะพี่สมพงษ์นะครับก็บอกว่าเราก็ จัดกันแบบง่ายๆแบบประหยัดประหยัด หมอพราหมณ์ก็ไม่ต้องไปจ้างนะครับก็พี่สมพงษ์รับบทหมอพราหมณ์เองนะครับก็เลยนี่ครับออกมาแบบนี้แหละครับก็ชาวบ้านก็ปลื้มนะครับเพราะนานๆจะมีคนมาบวชจำพรรษาถึงหนึ่งพรรษานะครับหนึ่งพรรษาแน่ๆอาจจะมากกว่านี้นะครับส่วนใหญ่ก็จะมีแต่เจ็ดวันสิบห้าวันนะครับ เมื่อวานก็เลยมีการแห่นาคใหม่รอบหมู่บ้านเลยนะครับเป็นครั้งแรกจริงๆนะครับที่มีการแห่นาคใหม่รอบหมู่บ้านแบบนี้ครับ ไปชมบรรยากาศการแห่นาครอบหมู่บ้านกันเลยนะครับเรียกว่ารอบหมู่บ้านจริงๆนะครับด้วยความสนุกสนานของพี่น้องชาวบ้านโนนจานนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามรับชมคลิปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ Jaidee Channel ด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ <laughs>